แชร์เทคนิคทำ TikTok ให้ได้ล้านวิว ถามพี่แม็กซ์นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะ อยากจะรู้กดติดตามช่องพี่แม็กซ์ก่อน ช่องผมด้วยก็ได้นะแท็กมา การทำล้านวิวเนี่ยพี่แม็กซ์เคยทำคลิปเยอะสุดกี่วิวฮะ
ก็6,400,000วิวครับโดยประมาณนะ
6 ล้านกว่าวิวของผมก็ประมาณ3ล้าน4นะตอนนี้
ครับ
ลองไปดูได้ คราวนี้พอจะจับจุดเทคนิคนิดหน่อยได้นะครับ จุดแรกเป็นยังไงบ้างเวลาเปิดคลิปมา
ครับ เปิดคลิปมานะครับก็คือต้องเหมือนให้คนที่เข้ามาดูครับเดินตามเราคือนับ1ถึง10ก้าวไปทีละก้าวตามเรา
เหมือนจับว่าให้เขาอะรู้สึกว่าเราจะมีอะไรให้เขาดูอย่างเช่น สมมติว่ารถคันนี้นะเท่าที่ผมถ่ายกับพี่แม็กเนี่ยคือเราก็ต้องโฟกัสมาที่จุดหนึ่งก่อน สมมติว่าโฟกัสโลโก้เราก็ต้องถอยกล้องไปใช่ไหมคนก็จะดูแล้วว่า เอ้ยวันนี้เขาจะถ่ายอะไรนะครับแล้วพี่แม็กทำไงต่อ
ใช่ครับพอโฟกัสเสร็จแล้วเราก็ลากดึงสายตา ของคลิปเข้ามานะครับให้คนมาดูภายในต่อนะครับ
ลองดูทางนี้อย่างพวก transition หรือว่าแวบแวบแวบเนี่ยไม่ต้องนะเราค่อยๆดำเนินเรื่องไงดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆอย่างคันนี้พี่แม็กเขาก็จะถ่ายเจาะ
อ่ะ ถ่ายไป
ไปที่คอนโซลรถ
คอนโซลรถนะครับไปถึงวิทยุแล้วก็หน้าปัดพวงมาลัยนะครับ
วิทยุ พวงมาลัย ถ่ายเสร็จถอยกลับมา
ถอยกลับมา
พอถอยกลับมาปุ๊บเราก็ลากเรื่องเข้ามาแล้วก็คลิปเนี่ยก็ไม่ต้องสั้นมากนะผมว่าประมาณสัก30วิเนี่ย
ครับ
ก็จะยอดวิวดีนะครับแล้วเพลงมีผลไหม
เพลงก็มีผลนะเพราะว่าบางเพลงเนี่ยก็คือ1 ล้านวิวไปใส่อีกคลิปหนึ่งก็ล้านวิวเหมือนกันนะ
ผมเคยเอาเพลงพี่แม็กล้านสามวิวมาใส่คลิปผมอ่ะก็ขึ้นล้านวิวนะเพราะว่าบางเพลงเนี่ยมันอยู่ในเทรนด์กระแส
ใช่
คนฟังแล้วก็หมุนเรื่อยๆคอมเมนต์ก็สำคัญนะ
คอมเมนต์สำคัญครับเป็นการแบบคนแสดงความคิดเห็นแล้วมันจะหมุนทำให้คนดูในคลิปต่อเรื่อย
พอคนคอมเมนต์แล้วมีตอบกลับเราไปตอบปุ๊บเขาก็จะอ่านเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆเนี่ยอัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยมันก็จะบอกว่าโอ้คลิปนี้คนดูวนแล้ววนอีก
ๆใช่ครับ
คนดู1คน100คน10คนพันคนในเวลาพร้อมกันยอดคุณก็จะพุ่งขึ้นแล้วสุดท้ายพอล้านวิวยอดฟอลเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ฮะต่อคลิป
เพิ่มขึ้นก็ต่อคลิปประมาณหลักพันครับประมาณ4,000 ถึง 5,000
ของพี่อ่ะเคย 15,000เลยนะคลิปเดียวได้มา
อืม
15,000เลยมันก็แล้วแต่อันนี้เป็นเทคนิคก็ลองทำดูนะได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ
คอมเมนต์กันมาครับ
กดติดตามช่องพี่แม็กกับช่องป่าป๊าเจดด้วย
กดติดตาม ครับคลิปสาระแบบนี้